โอ้โหลงไปโดนเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูไซส์นะครับ ระริกสีแดงนะครับ ตีไปโดนเลยนะครับโอ้โห ดูไซส์นะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โห โตไปปลายเลยนะครับ มา สีแดงร้อนแรงจริงนะครับ gripper คีบหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เห็นเหยื่อนะครับเดี๋ยวไม่เห็นเหยื่อ ขอเอา นะครับ จะจ่าเลยนะครับ ไซส์นะครับ หลายคนบอกโอ้โหทำไมโม่ตกปลาหล่อตลอดนี่ไงเคล็ดลับ อยากหล่อก็ใช้ระริกนะครับ นี่นะไม่ได้โม้นะ ระริกนะครับดูไซส์นะครับ ดูความยาวโอ้โหยืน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 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งนิดนึงนะครับนี่นะครับระริกสีแดงนะครับ